นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
อืม อ่าก็ ก็ได้ดูกันแล้วใช่ไหมว่าผมได้ปิดหมวก อืม ได้สุดฮิตนะผมอันดับห้าได้หมวกกันมานะผม เพิ่มการควบคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะผม เมื่อไม่แสดงผลเติบโตครั้งละสอง ว้าววะล่ะ อืม ว้าวไหมล่ะด็อก แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม โอกาสป้องกันการดวงโจมตี ป้องกันการดวงละหนึ่ง ป้องกันการดึงสอง แล้วก็และสลายการป้องกันการซื้อต่อนะผม ว้าว โอเค เป็นหมวกเกี้ยว หรือจะเอาเกี้ยวแห้งหรือเกี้ยวน้ำไปเล่นกันดีกว่า ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สามสิบนาทีแล้วผมเราเล่น arena ไม่ได้ ก็จะเล่นเป็น สิบ เอ็ม นะผมไปให้เขาตบเล่น ยิ่งผมไม่ชอบเล่น สิบ เอ็ม นะผมแต่เออ ผมไปอ่านในกลุ่มเขาบอกว่า ห้า เอ็ม มีแต่พวกไก่เล่นผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะผมกด ห้า เอ็ม ผมก็เจอเซตเต็มตลอดอ่ะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้สิ ก็ ก็ตามนั้นนะ แต่ถ้าถามผมผมก็ยังเล่น ห้า เอ็ม อยู่นะ เพราะว่า ผมไม่อยากซื้อ ไม่อยากเสียทองซื้ออ่ะ เออ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เนี่ย
ได้เล่นเป็น
ห้า เอ็ม ก็เจอแบบเนี้ย อุ้ย
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เขาก็มีว่ะ แสดงว่ามันได้กันง่ายเหรอ แล้วไม่รหัสหลักผมไม่ได้อ่ะ แย่นะแบบเนี้ย เออ แต่รหัสหลักผมเป็นหมวกป้องกันสองครั้งแล้วนะ แสดงว่าน่าจะได้กันง่าย แล้วเขามีโล่ด้วยนะ
สิบสอง
ต้องเรียกกี่ทีวะเนี่ย ยะโด ไอ้ยผมก็มีนี่หว่า เออ ผมก็มี ไอ้หนูเองมีคนเดียวหรือไงวะ ไอ้ตัดนางฟ้าผมใส่อะไรไปวะ
ตาฉันแล้ว
ผมไม่มีตัดนางฟ้าเหรอ เพิ่งรู้ตัวเนี่ย งานเข้าแล้วไง
ของฉันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อุ้ย
ตาฉันแล้ว
ไม่ต้องอึ้งน้อง ไม่ต้องอึ้งน้อง
สาม
อืม เทคเลยเป็นไง โชว์รวย
ไม่นะ
เพื่อ
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ซื้อต่อเพื่อ
เก้า
เก้า อ่า ตัวนี้มัน skill อะไรวะผมลืมอีกแล้วอ่ะ สองแล้วกลับเมืองตัวเองก็ได้มั้ง เออ แม่นอยู่ เห็นไหมออกอยู่นะ ครั้งที่สามมั้ง ผมพอไปสามครั้งแล้วก็ออกเลย โอ้ ใจร้ายว่าออกสามให้ไหนก็ไม่ได้ อ๋อ ต่อไปคนต้องเบิ้ลสองนะ ผมเบิ้ลสองแล้วก็ตามด้วยสิบสอง ใช่ ต้อง step นี้แหละ โอเค เขาเปิดผมไปหนึ่งที โดนอะไรไม่เอ่ย การเรียกเหรอ อุ้ยอัพไม่เต็มด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อ่าโอเค
สอง
ตามใจผมอยู่ยังตามใจผมอยู่ต่อไปก็สิบสองนะครับ
แล้ว
อย่าพลาดนะดอกนี้ไอ้หนู
ดับเบิลสิบ
อืมเบิ้ลสองอีกทีเพื่อติดคุกแล้วก็ออกสองมาดีกว่าเนาะ
ฉันแล้ว
เออ
สอง
ต้องงี้เดี๋ยวว่าออกหน่อยโอเคแล้วก็กดขี้ไปเลยออกห้าออกสองไม่ได้เขาไม่มีเงา
สาม
โอ้ออกสามเอ้ยแต่ยังมีปัญญาอยู่เอ้ยปันปิงสปริงสปริงสปริงสวย ไม่สร้างหรอกแลนด์มาร์คสร้างไหมอ่ะ เรียกเลย ใจต้องถึงจังหวะเนี้ย ว่าไง โอเคไม่มีตัดนางฟ้าถ้ามีตัดนางฟ้าโอเคอยู่นะครับผม เราแก้ทางเขาไปก่อนหนึ่งอัน เพราะผมไม่รู้ skill เขาพูดตรงๆเจ็ด
เจ็ด
เอ่อไม่สร้างโล่นะรอบเนี้ยน่าจะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียกได้แล้วมั้ง ทำไมเขาต้องกลับเมืองตัวเองด้วยวะมัน เกี่ยวอะไรของเขาวะ
สิบ
โอ้ย โอ้แล้วตังค์ผมหมดแล้ว
ดับเบิลสิบสอง ดับเบิลสอง
โดนแล้วจังหวะเนี้ย เดี๋ยวโชว์เงาให้เขาดูหน่อยว่าเงาผมมาของจริงอืม วิชานินจาที่เรียนมามันไม่ได้เรียนมาแบบขำๆอืมเป็นไงสองร้อย
ใช้การ์ดป้องกัน
อ้อท้อว่ะ
เจ็ด
การ์ดเชิญออกไหมเอ่ยโอ้โหได้บอลทองด้วย ก็ต้องมานี่ เออต้องการอยู่วันนบ แข็งแข็งหน่อยเออไม่ใช่อ่อนปกเปียก แล้วโล่ไม่สร้างอีกนะเดี๋ยวก่อนนะโล่ไม่สร้างนะนบนะ อ่าสิบสองไปก่อน
ดับเบิลสิบสอง
สองแล้วเราก็ทอยเล่นมุมนี้ง่ายเพราะว่าเมืองเราเยอะติดกันทอยสุ่มๆได้ เจ็ดไป ใส่เจ็ดออกแปดเห็นไหมอ่ะ มาก่อนหนึ่งสเต็ปไม่เข้าไม่เป็นไร ก็จะเอาจนกว่าจะเข้าออกมาดิ อือหือไม่เข้าเลยครับผมจังหวะนี้ แต่ได้โล่มาหนึ่งขั้นนะครับผมลุ้นโล่อีกขั้นหนึ่ง ถ้าโล่ออกสองขั้นเนี่ยจะค่อยสบายตัวหน่อยเพราะบอลทองมันไม่ออกซ้ำถึงสองรอบหรอกผมว่านะเขาเชิญผมไม่ได้เยอะเกินสองรอบหรอก
สิบ
กลับเมือง ก็มาแข่งกันเชิญแต่แต่แต่หมวกยังไม่ออกเลยนะยกเลิกการเชิญอ่ะ ของเขาก็ไม่ออกเหมือนกันของผมก็ไม่ออกเหมือนกัน
ตาฉันแล้ว
หนึ่งทีโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวยตาผมสิบสองไปหนู
เก้า
โอ้ยทำไมทำทำไมเนี่ย คูณแปดสิบนี่ทำทำไมเนี่ย
ไม่นะ
<laughs> โทษใครดีครับจังหวะนี้โทษใครดีครับโทษลูกเต๋าหรือโทษหมวกหรือโทษผมเองเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เราต้องเรียกเขาคืนบ้างนะไม่งั้นเราจะไม่ได้ทำอะไร
ห้า เก้า
จังหวะมันเฟลสองรอบอ่ะมันมันก็เกมมันก็เสียเลยอ่ะ แต่กลับมาได้ถ้าเขาตกเมืองผมสักเมืองหนึ่งอ่ะผมแก้เกมได้เลย
สิบ
ถอยเลยไปนิดนึงอีก แต่รองเท้าออกให้อยู่นะผม
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคโล่ผมมีสองขั้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ้ลสองเอา
สี่
สี่ เขาต้องเล่นผมสองทีอ่ะ สองทีถ้าเกิดผมไปก็ต้องลุ้นเงาผมอีกรอบนึง เนี่ยจริงๆผมก็แข่งพอสมควรนะแต่ทำไมผมโดนง่ายจังวะ อ๋อผมทอยไปตกเอง เอาไปหนึ่งรอบอีกรอบหนึ่งจะทำไง อ๋อจะใช้ไอ้นั่นผมดูดผมด้วย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคไม่ได้นะผมผมเบิ้ลสองไปก่อน
หก
เบิ้ลสองออกหก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดเปิดมอบรางวัล
ก็คงต้องที่เดิมไว้ก่อนอ่ะเพราะตรงนี้แพงสุด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ตาฉันแล้ว
ผมต้องทอยเก้าอ่ะจริงๆเก้าไม่ใช่เลขที่ยากนะแต่ทอยไม่เคยได้เลย
เก้า
เออ ได้วะเฮ้ย
โปรโมชั่นพิเศษ
รอบนี้ไอ้หนูต้องโดนแล้ว เออมาขอตังคืนหน่อย โอ้โห ขายเมืองไปสิ เท่าไหร่วะเนี่ยถึงพันไหมไม่รู้อ่ะ
ยอด
ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งไว้วางใจไปหนูยังไม่จบเอ้ยแต่หมูไม่เห็นกันเลยว่ะหรือมันกันอ่าดูดไอ้แม่เหล็กอย่างเดียวไม่รู้ โอเคนะครับผมพลิกกลับมาชนะได้แล้วก็เป็นเกมที่สนุกอยู่นะถ้าจังหวะผมไม่พลาดอ่าลูกเต๋าไม่เพี้ยนไปสองทีก็น่าจะง่ายกว่านี้นะครับผม โอเคเปลี่ยนด่านกันบ้างนะครับผมอารีนาด่านประจำเราไปแล้วก็ ก็ก็ไปแล้วอืมก็ไปแล้วไปเลยอ่ะ เป็นเอ่อเมิร์ฟมั่งก็ได้มั้ง แต่เมิร์ฟกับอารีนามันก็คล้ายกันนะแต่ต่างที่ว่าเขาจะหนีจบเกาะไม่ได้อืม สุดยอด
มาดูกันว่าใครจะได้ก่อน
อุ้ย dark เปล่า โอ้ยโล่งโล่งโล่ง ตอนเนี้ยผมให้เขาเป็น number one เลยนะ เจอเขาคือแบบ ใจแป้วอ่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์
เออ
สร้างเมืองใหญ่
เมอร์ส อุ้ย auto ว่ะไม่เล่นว่ะ ไม่ทำอย่างนี้อะเพื่อน หมดสนุกเลยว่ะ กดเอารอบฟรีเฉยๆมั้ง นี่จะทำไงกับเขาดีวะเนี่ย ทิ้งเกมเลยไหม ปล่อยให้ auto เจอกันเลยไหม ว้า
Double สิบสอง
โอเคจบให้ไวที่สุดด้วยความเร็วแสงดูสิผมจะจบได้ได้ใน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
กี่ตา หนึ่งจังหวะโดดในแถว โอเคสวย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ห้า
จังหวะนี้สปริงต้องติดแล้วนะ สปริงพลาดสองครั้งเลยว่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ห้า
เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู
ตาฉันแล้ว
อ่า
Double สิบสอง
ผมว่ามันก็ยังออกดีกว่าหมวกสายฟ้าผมว่าแต่บางทีมันก็เพี้ยนบ่อยไปหน่อยเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไป
ขึ้นรถไฟใต้ดินตาฉันแล้ว
มา จบ โอ้ย ใจร้ายว่ะ เออ แล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่าผมอ่ะไม่ชอบใช้คุกกี้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่า บางทีผมก็เอ่อขี้งกแล้วก็บางทีก็ลืมนะผมว่ามีอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้กดใช้
ยอดตาฉันแล้ว
สองให้ติดคุกได้ไหม สองก็ได้ เดี๋ยวเอาเกาะมาจบ
Double สอง ตาฉันแล้ว สาม
โอ้ย ออกสามป่ะ มันก็ต้องสามอีกรอบ มันก็เบิ้ลสองสองรอบเพื่อจบลายแต่
ห้า
ได้มาห้าไอ้สามร้อยกว่าล้านแล้วอ่ะ น่าจะได้แต้มสามหมื่นแล้วแหละ
ตาฉันแล้ว
แต่กด สิบ เอ็ม ก็ไม่ได้แปลว่าจะเจอเซตเต็มนะครับผม แล้วคนที่บอกว่าไอ คนที่กด ห้า เอ็ม แล้วแบบ คือพวกแบบจุดๆๆก็ผมว่ามันก็ไม่จริงหรอกนะครับผมก็อาจจะมีคนประเภทผมที่แบบว่าเสียดายการซื้อการ์ดอ่ะแบบเล่นบ่อยๆแล้วมันเสียดายการ์ดอ่ะ อืม แล้วแต้มมันก็ได้เท่ากันสามหมื่น
Double หก
แล้วก็อ่า ถ้าเกมอื่นนะผมมันคือการเล่นโหมดทั่วไปนะผมคือเราจะเล่นอันไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะจริงจังจริงๆอ่ะผมว่าต้องอ่าแชมเปี้ยนลีกอืม
เก้า
พอแชมเปี้ยนลีกผมก็ไม่ช่วงนี้ก็ไม่เคยเกินลีกห้าอีกเลยตั้งแต่ยุคนู้นเลยอ่ะที่ได้เก้าไปรอบเดียวแล้วก็ไม่เคยถึงลีกห้าอีกเลย โดนตบสี่ตลอดสี่ขึ้นห้าปุ๊บห้าก็ไม่ไปหกแล้ว ลีกไม่ไหวสู้ไม่ได้นะครับผม เฮ้ยโมเตแพม
ห้า
แพ้บอทนี่หายนะ
ตาฉันแล้ว
อ่าหนีไปสิบสองก่อนหนึ่งจังหวะ
double สิบสอง
แล้วก็สิบสองอีกรอบไม่เอา
ตาฉันแล้ว
อืมสิบแล้วกันทอยง่ายสุด
เก้า
เก้า มาเหอะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
มาเหอะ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  อุ้ยอุ้ยผมเอาตีไปเตะไอ ซี พี ยู คอม
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ขาไม่อยู่สุข มาอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม รอบสุดท้ายแล้ว ก็อ่าสองตารู้สึกตาแรกจะเจอเซตเต็มนะผมอ่าตาสองตาเมื่อกี้นะผมก็เซตไม่เต็มนะครับผม ไปถามผมว่าเซตเต็มไหมผมก็ไม่ใช่เซตเต็มนะบอลทองผมก็ไม่มีนะผมและปัญญาผมก็ไม่มีนะเอาจริงผมก็อยู่ในปานกลางนะผมถ้านับจริงๆอ่ะนาเดียผมก็ไม่สุดนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ Merge Land สร้างเมืองใหญ่
เนี่ย แล้วก็เจอเซตไม่เต็มอีกแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ได้วัดกันที่โหมดว่า ห้า เอ็ม หรือ สิบ เอ็ม นะผมถ้าคุณอยากเจอเซตเต็มแบบสุดๆอ่ะ arena เถอะ แล้วก็ อืมจริงๆผมไม่อยากพูดว่าอย่าเหยียดกันเลยนะเพราะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะผมก็ชอบเล่น ห้า เอ็ม ผมไม่ได้ อ่ะผมยอมรับก็ได้ว่าผมไก่แต่ ห้า เอ็ม มันก็มันก็ระดับเดียวกันอ่ะค่อนข้างเซตคล้ายๆกันนะครับผมมันไม่ได้ต่างจาก สิบ เอ็ม มากนะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่น ห้า เอ็ม ไม่ได้กระโปกหรืออะไรนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เขาไม่อยากซื้อการ์ด <laughs> อยากซื้อตั๋วโอเค อุ้ยทำไปเล่นไปนะกดไปสองทีแล้วนะ
Double สิบ
อืม พี่ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะน้องจะเอาหลุมดำมาหลอกพี่ตาแรกอ่ะอืม
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ไม่โดดวะไอ้หนูนี่มันใจร้ายจริงๆวะ
สาม
โทรศัพท์สั่นใครทักมาตอนตีสี่วะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
จะบ้า
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ขยายสองขั้นสำเร็จ เย้
อุ้ยอุ้ยมีขโมย buff ด้วยเหรองั้นผมต้องเพิ่มเมืองหลายๆเมืองนะผมถ้าเขามีขโมย buff อะ ผมต้องจัดหลายๆเมืองหน่อย แล้วเมื่อกี้ยกเว้นเหรออ๋อใช่ใช่ใช่แบนปืนยกเว้นหนึ่งรอบ
ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้โห ถามว่าอยากเทคไหมบอกเลยว่าไม่
นะ
โอ้แล้วแล้วรองเท้าไม่ออกด้วย
ยึดเมืองได้แล้ว
ออฟรองเท้าไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวผมเบิ้ลสองเบิ้ลสอง
Double สอง
เอ้า ไอ้หนูคิดอะไรอยู่เนี่ย จะขโมย buff ผมมาหรืออะไรอ่ะ
เนี่ย
<laughs> หรือมือลั่นหรืออะไรหรือเมาส์หลุดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไฟใต้ดิน
เนี่ยออฟยกเลิกเอ่อเออเออไม่ใช่อันนี้อันนี้อ่า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สองสี่อ่ะสองแล้วกัน
Double
แน่ๆมีติ๊กบอกด้วย
สอง ตาฉันแล้ว
ไม่ไปหรอกอย่ามาชักชักชวนให้ยาก
Double สอง
สปริงเว้ยเอาหน่อยเว้ยเออ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ไม่โดดด้วยไงงั้นหนีไปสิบสองดีกว่าเดี๋ยวติดคุกเอา
สิบเอ็ด
อ้าสิบเอ็ดไม่สวยไป นี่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 อ๋อผมยังนำเสนอ
สิบสอง
เมื่อถึงพื้นที่ฝั่งข้ามมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยกเลิกข้ามทางหนึ่งครั้งนะผมจำกัดว้าเป็นไง
รถไฟใต้ดิน
เท่ไหมออฟผม ก็คือเอ่อเหมือนเป็นปืนอ่ะ เนี่ยจะเป็นข้ามทางหนึ่งครั้งนะผม
สร้างแลนด์มาร์ค
เหมือนกับแต่นี่เป็นออฟไง มันอยู่ในออฟผมก็เลยว่ามันเท่อยู่ โอ้ยสเต็ปหลุมดำเปล่าวะมุดหลุมไปเรียกผมเหรอ จิ้งจอกนี่ทำอะไรได้อ่ะ เมื่อก่อสร้างแล้วมักจะเป็นสร้างหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อมุดหลุมไปในแถวอ๋อ
สามขั้นสำเร็จ
โอเค โอเค รู้เรื่องแล้ว
เก้า
เอ้า โอเค หมวกเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอไปก่อน ยังไม่แม่น ยังไม่แม่น <laughs> การหลุมดิฮะจังหวะเนี้ย ชอบมุดหลุมเหรอ
สอง
อุ้ย ซื้อต่อว่ะ อุ้ย เขาว่ามีสิบแปดล้านแล้วแบบ อืม
ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เอ็งรู้จักนาเดียไหม
ขยายสามขั้นสำเร็จ
เอ็งไม่รู้จักนาเดียใช่ไหมเอ็งถึงทำกับเราอย่างเงี้ย ว้าเป็นไง เป็นไง มีแก้ผมนะ มีแก้ผมนะ ทำเป็นเล่นนะ เขารู้นะ
สอง ตาฉันแล้ว
ไม่ เอ่อ ไม่ ไม่ไปในแถว
สิบ
มานี่ น้องหนู โอเค กำลังขายเมือง
ยอด
วิยังไม่จบด้วยว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ยอด
เฮ้ย ไม่พอ แปดสิบล้านอ่ะ ไอ้หนุ่มคนนี้มันแข็งยังวะ เบิ้ลสองผมเบิ้ลสองเพื่อจบน่าจะได้
สาม
โอ้โห แต่เซตได้แข็งอยู่นะผมว่า หรือ skill ตัวมันแข็งวะ
สอง
สเต็ปโดดสับจังหวะไป จังหวะต้องจบไว้แหละ ไม่จบอยู่ไหวเหรอ
ยอด
เออ โอเคแล้วผมหมวกถามว่าออกดีไหม คือ ยังไม่เห็นมันออกเลย เพราะยังไม่เจอตัวดึงเลยอะ <laughs> โอเคแต่นี้ก็ถือว่ามาเล่นกันให้ดูสนุกสนุกนะผมเพราะว่าสัปดาห์นี้ผมให้เป็นสัปดาห์เกมเศรษฐีนะ กี่คลิปต่อกันนะอื้อเลย อืม โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมฝากไปกดติดตามเพจให้กันด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปผมให้ด้วยกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปดูเกมอื่นๆของผมด้วยนะครับผมถึง อ่า อืม โอเค ก็ไปก่อน บาย <laughs>
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิว่าเออขอบใจบายรักนะ